ล่าสุดนักแสดงหนุ่มเอ พศินได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดราม่ากับเจนี่เทียนโพสุวรรณผ่านอีจันบันเทิงโดยเอเผยว่า เคยเล่นละครร่วมกับเขาแต่ไม่เคยคุยกันเลยแต่เราเป็นคนชอบนางเอกทุกคนอยู่แล้วทุกคนจะน่ารักแต่เราเข้าไม่ถึงแล้วก็หายกันไป10 กว่าปีผม follow อินสตาแกรมคนคนนี้อยู่แต่ไม่เคยเห็นเขาเลยไม่รู้ว่าเคยมีครอบครัวมีลูกเหมือนกับถูกปิดถูกซ่อนเอาไว้สถานะทางครอบครัวเราคล้ายกันช่วงที่เราจะ save ครอบครัวเขามีสัมผัสแรงเพราะปฏิบัติเยอะเป็นครูคนหนึ่งที่ให้เรานั่งสมาธิ เราไม่ได้คิดแบบเพื่อนอันนี้มันคือความคิดผมเชื่อว่าผู้ชายที่พอจะเป็นผู้นำครอบครัวได้กับผู้หญิงที่มีครอบครัวได้แล้วยิ่งหน้าตาดีด้วยมีภาวะที่ถูกต้องในเรื่องของกฎหมายมันจะเป็นความรักที่ปรารถนาที่ให้เกียรติกัน ลูกชายเป็นพยานในทุกเรื่องนะต้องเอาลูกชายไปด้วยกันเขินเขาก็เล่นกับลูกสาวด้วยดีด้วยวัยที่ใกล้เคียงกัน เราเห็นความน่ารักของครอบครัวเป็นความทรงจำที่ดีผมเชื่อว่าคนที่มีความผูกพันกันทางความคิดมันจะมีคำว่าเคยรู้จักกันมาก่อนมันไม่ต้องบอกรักกันแล้วเราสามารถเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีเพื่อคนคนนี้โดยที่โลกไม่ต้องรู้ก็ได้ณตอนนั้นก็ไม่มีสถานะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเป็นคนที่ไว้ใจได้ที่สุดยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าทางเลือกของเขาคือการห่างก็คือห่างผมเข้าใจเลยว่าพอมันไม่มีการคุยกันต่อเข้าใจตัวตนเขาแล้วว่าวิธีการเชฟความปวดร้าวก็คือการต้องวางจากบางอย่างที่มันต้องเป็นปัญหาก็เลยต้องเว้นระยะไป 1-3 ปีเขาควรจะโสดเพื่อให้ความเป็นเขามันไม่ถูกแต่ต้องที่เขาเงียบมาเพราะเขาแคร์เรื่องลูก ผมมีหน้าที่คุ้มครองเขาจะเป็นเพื่อนที่หวังดีถึงแม้จะไม่ได้อะไรเลยก็ตามก็อาจจะเป็นคนสุดท้ายที่เรารู้สึกดีด้วย